Hello everyone เป็นยังไงบ้างจ๊ะ สบายดีไหม ปอนสังเกตว่าคลิปของปอนหลายๆคลิปเสียงมันเบานิดนึงเนาะ ปอนต้องขอโทษนะ แล้วปอนสัญญาว่าปอนจะพัฒนาหาซื้อไมค์มาติดเพื่อที่จะให้เสียงมันฟังชัดขึ้นเนาะ วันนี้ปอนก็ มีพลังงานดีๆมาส่งต่อให้ทุกๆคนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นพลังงานดีๆ หรือว่าองค์ความรู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ปอนให้ปอนส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต ให้เพื่อนๆทุกคนได้มีแสงสว่างแห่งการดำรงชีวิต แสงสว่างแห่งสติปัญญาแล้วก็แสงสว่างแห่งการดำรงชีวิต มีชีวิตที่มีความสุขได้ง่ายขึ้นในทุกๆวันนะ everyone เพราะว่าทุกครั้งก่อนปอนจะส่งต่อองค์ความรู้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปอนจะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่ามีสิ่งใดที่อยากจะให้ปอนพูดกับทุกคน มีสิ่งใดที่ท่านอยากจะสื่อ อยากจะส่งให้ทุกๆคนได้นำไปปรับใช้ในชีวิตเนาะ แล้ววันนี้สิ่งที่ปอนอยากจะคุยกับทุกคน สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อให้ทุกคนได้นำไปปรับใช้ก็คือ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจในตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ในความสุข ให้ใช้ชีวิตจากการหลุดพ้นจากความรู้สึกกลัว จากความกังวลในทุกๆสิ่ง จากความรู้สึกกังวล จากความรู้สึกกลัวในทุกๆอย่าง ให้มั่นใจในตัวเอง อยากจะให้ทุกคนมั่นใจในความสามารถของตัวเอง มั่นใจในภายในของตัวเอง มั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆคนที่ทุกคนนับถืออยู่ ขอเพียงแค่ทุกคนมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆคนนับถืออยู่ ว่าท่านจะชี้นำทางแสงสว่างแห่งการดำรงชีวิตให้กับเพื่อนๆทุกคน ได้ดำเนินไปสู่ความสุขและความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนขอเพียง มีความศรัทธา มีความศรัทธาในตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนนับถือ ว่าทุกๆพระองค์อยู่กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็จะชี้นำทางแสงสว่างแห่งการดำรงชีวิตและความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนแน่นอน ขอเพียงแค่ เพื่อนๆทุกคน พยายามอย่าใช้ชีวิตบนความกลัว พยายามอย่านึกถึงสิ่งใดที่เรากลัว พยายามอย่าใช้ความกังวล มาเป็นตัวนำทางในการดำรงชีวิต เมื่อใดที่รู้สึกกังวล ปอนอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนพยายามโยนทิ้ง ปอนก็ทำเหมือนกัน โดยการที่เปลี่ยนจากความกังวล มาเป็นการนึกถึง อนาคตที่เราอยากจะมีอยากจะได้และอยากจะเป็น เราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะมีอนาคตแบบไหน เราอยากจะมีคนที่อยู่ในชีวิตเป็นคนอย่างไร เราอยากจะมีฐานะเป็นเช่นไร เราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตแบบไหน ให้นึกถึงสิ่งนั้นมาแทนที่ความกังวล นึกถึงว่าปัจจุบันนี้ เราทำสิ่งใดได้บ้าง บนความสามารถและศักยภาพสูงสุดที่เราจะทำได้เต็มที่ณปัจจุบันที่เราทำได้ จงอยู่กับปัจจุบัน พลังของปัจจุบันสำคัญที่สุด อย่าเอาความคิดไปอยู่กับอนาคต อย่าเอาความคิดไปอยู่กับอดีต เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่อัตตา อีโก้ มันเป็นภาพลวงตา มันเป็นการหลอก ของความคิดของเรา มันเป็นการหลอกตัวเอง หลอกให้เรากลัวอนาคต หลอกให้เรากังวลกับอนาคต หลอกให้เราเป็นทุกข์กับอดีต จงดึงความคิดและความรู้สึกมาอยู่กับปัจจุบัน The power of now พลังของปัจจุบันสำคัญที่สุด คิดแค่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราทำสิ่งใดได้บ้าง เราทำสิ่งใดได้นะตอนนี้ แล้วก็มั่นใจ ในความเป็นเรา มั่นใจว่าเรามีศักยภาพมากพอที่เราจะสามารถ พาชีวิตเราไปสู่จุด ที่เราอยากจะมีและจุดที่เราอยากจะเป็น แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความ ไม่กลัว เพราะความกลัวคือภาพลวงตา เพราะความกลัวคือไม่จริง สิ่งที่จริงที่สุดคือปัจจุบัน เราจงใช้พลังของปัจจุบัน เราทำสิ่งใดได้ตอนนี้นึก ว่าตอนนี้เราทำสิ่งใดได้บ้าง ทำสิ่งนั้น แล้วก็พยายามจินตนาการภาพในอนาคตที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นคนคนนั้น ให้มันชัด ซึมซับความรู้สึกนั้นให้มันชัดเจน เพราะหากเรากังวลสิ่งใด สิ่งนั้นจะเป็นอนาคตของเราโดยที่เราไม่ต้องการมัน โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเราดึงดูดมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเราทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินคำว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนพลังงาน พลังงานคือพลังงานของการดึงดูด The law of attraction เรานึกถึงสิ่งใดมากๆ เราจะได้เป็นสิ่งสิ่งนั้น เรากลัวและเรากังวลกับสิ่งใดมากๆ อนาคตเราจะได้และเราจะเป็นกับสิ่งที่เรากลัว และเราจะได้แล้วเราจะเป็นกับสิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งนั้น แล้วปอนก็มั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงไม่อยากจะได้มัน ถูกต้องไหม เราอยากจะเป็นอยากจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น โยนทิ้งความกลัวไปซะ เพราะความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ความกังวลไม่ใช่อนาคตของเรา เพราะฉะนั้น พยายามนึกถึง แต่สิ่งดีๆ พยายามนึกถึงแต่ความสุขที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคต นึกถึงสิ่งนั้นให้มันชัด และโยนความกลัวความกังวลทิ้งไปซะ เพราะว่า ยิ่งเรานึกถึงสิ่งใดเราจะเป็นสิ่งสิ่งนั้น เพราะทุกอย่าง ปอนจะบอกว่าอะไรอะ ความคิด มันจะทำให้เกิดการกระทำ อย่างเช่นง่ายๆทุกคน เวลาทุกคนรู้สึก ฉันอยากจะกินอะไรสักอย่างหิว ท้องก็จะร้อง ถูกต้องไหม แล้วเราก็ต้องหาสิ่งใดกิน อย่างเช่น แค่เรานึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกอาย มันจะทำให้เรารู้สึกอาย นึกถึงว่าสิ่งที่เราเคยทำเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกอายขึ้นมา แก้มเราก็จะแดงขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือ ถ้าเรานึกถึง สิบแปดบวกนิดนึง ถ้าเรานึกถึงสิ่งใดที่มัน สิบแปดบวก เกี่ยวกับ sexual อะไรนิดนึง ความรู้สึกของเราก็จะเกิดความ อยากจะมีอารมณ์และอยากจะทำสิ่งนั้นถูกต้องปะ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเราคิดสิ่งใด ร่างกายและความต้องการเรามันจะพยายามทำให้เราได้สิ่งสิ่งนั้น พยายามทำให้เราเป็นสิ่งสิ่งนั้น ถูกต้องไหมทุกคนเป็นการยกตัวอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้น จงระวังความคิด อย่ากังวล กับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงเพราะมันไม่จริง ปอนมั่นใจว่าทุกคนทำได้มากกว่านั้น ความกังวลไม่ใช่อนาคตของเรา สิ่งที่เรากังวลอยู่ไม่ได้สิ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น เราจะนึกถึงแต่สิ่งที่เราต้องการเท่านั้น สิ่งใดที่เราไม่ต้องการ เราจะไม่นึกถึงมัน เราจะไม่ใช้ชีวิตอยู่บนความกลัว เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราจะมองกันดูว่าปัจจุบันเรามีความสามารถมีศักยภาพสิ่งใดได้บ้าง ที่มันจะนำพาเราไปสู่ความฝัน ที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำและอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขในแบบของเรา เพราะฉะนั้น everyone วันนี้คลิปยาวนิดนึง อยากจะบอกทุกคนว่า รักทุกคนนะ ปอนก็พยายามสู้กับความกังวล สู้กับความกลัวเหมือนกัน ในช่วงที่เวลาปอนเก็บตัว ปอนก็ ทรมานกับมันเหมือนกันนะ แล้วพยายามฝึกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วพยายามเตือนตัวเองว่า ปัจจุบันสำคัญที่สุด ถ้าเราทำปัจจุบันดีที่สุด อนาคตยังไงมันก็ต้องดี ถูกต้องไหม แต่ถ้าอนาคตมันมีสิ่งใดเกิดขึ้น ที่มันอาจจะช้านิดนึง แต่ยังไงมันก็ต้องได้ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น ขอเพียงเรามั่นใจในตัวเอง และอย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง The power of now สำคัญที่สุด ปัจจุบันสำคัญที่สุด ย้ำปัจจุบันสำคัญที่สุด ทำตอนนี้ให้ดีที่สุด อนาคตก็จะดีเอง สิ่งใดที่กลัวและกังวลทิ้งมันไปซะ ย้ำอีกหนึ่งครั้ง Love you all นะ everyone บ๊ายบาย